ในข้อที่9ครับ ก่อนอธิบายข้อที่9นะก่อนอธิบายข้อที่9เด็กๆลองนึกถึงจำนวนเฉพาะกัน ลองไล่จำนวนเฉพาะให้ครูฟังสิ จากน้อย จาก จำนวนเฉพาะมี1ด้วยเหรอ
2 3
อ่า
5 4
นั่นน่ะมี9มาด้วยเด็กก็ตีตาย
3
โอเค จำนวนเฉพาะนะ1ไม่เกี่ยวนะครับ1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับจำไว้นะ1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะ ที่เป็นจำนวนคู่ก็คือมีเลข2นะแล้วก็มีตัวเดียวเลยด้วย นะเลข2นะ นอกนั้นก็ เลขคี่หมดเลยไม่มีเลขคู่อีกเลยนะ3 5 7อะไรก็ว่าไป11 13นะอะไรก็ว่าไป ทีนี้ เรานึกนี้ก่อน คือยังไม่ได้อธิบายข้อ9นะยังไม่ได้อธิบายข้อ9นะ การที่มันเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมันจะมีแต่1กับตัวมันเองที่หารแล้วลงตัวใช่ป่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น7เนี่ย ก็จะมีแต่เพียง1กับตัวมันเองที่หารลง หรือว่าถ้าอย่าง13เนี่ยก็จะมีเพียงแค่1กับ13หารลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปคิดหอรมอครับถ้าเอาไปหาหอรมอ เนี่ย นั้นหอรมอของ7กับ13จึงเท่ากับ1แน่นอน นะก็1หารลงอ่ะ หอรมอคือตัวหารร่วมใช่ไหมอ่ะ ตัวหารร่วมตัวหารร่วมตัวที่มากที่สุด ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามี จำนวนเฉพาะไปปะปนอยู่นะครับถ้ามีจำนวนเฉพาะไปปะปนอยู่นะครับ นะ ก็ แล้วก็ ไอตัวอื่นๆเนี้ยนะครับไม่ใช่เลขที่จำนวนเฉพาะตัวนั้นหารลงได้ นะไม่ใช่เลขที่จำนวนเฉพาะตัวนั้นหารลงได้ หอรมอมันจะได้1ทันที นะครับ สมมุติเราหาหอรมอ2 17กับ23สองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ เป็นใช่ป่ะ งั้นหอรมอต้องได้
1
1เอาใหม่ หอรมอ ของ17กับ25
1
แม้25จะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แต่17มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่ มันไม่มีตัวประกอบร่วมนอกจาก1เอาใหม่หรมของ5 15 20 23
หนึ่งหนึ่ง
สมมุติถ้าไม่มีตัวนี้หรมมันเป็น5ใช่ป่ะแต่พอมีเจ้าหนี้เข้าไปมี23เข้าไปปุ๊บหรมเป็น1โอเคไหม เอาใหม่หรมของ7 14เท่ากับ
เจ็ด
อ่ะเห็นไหมไม่ใช่1แล้วนะทีเนี้ย แม้ว่า7จะเป็นจำนวนเฉพาะแต่ว่า14ตั้งแล้ว7มันหารลงตัว อย่างเงี้ยหรมมันก็เป็น7เลยนะครับ นะ งั้นให้ดูด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นมันมีจำนวนเฉพาะไปปะปนปุ๊บแล้วจะไปบอกว่าหรมต้องเป็น1นะ อ่ะโอเค ข้อนี้จริงๆแล้วถ้าอ่านโจทย์ดีๆอ่ะไม่เหนื่อยเลยครับเป็นข้อที่ไม่เหนื่อยเลย อ่ะ ลักษณะมันจะคล้ายๆสองอันนี้ ลักษณะคล้ายๆสองอันนี้ ลองอ่านโจทย์แล้วแปลความหมายดีๆ x เป็นตัวประกอบเฉพาะ ต่อให้มันไม่พูดมากที่สุดด้วย <laughs> x เป็นตัวประกอบเฉพาะแสดงว่ายังไง x ก็ต้องเป็นจำนวนเฉพาะป่ะ นะจะเป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดหรือไม่มากที่สุดก็ตามนะ x เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะไปแล้ว x เป็นจำนวนเฉพาะแน่ๆ โอเค อ่านต่อไปอีก Y ก็เป็นตัวประกอบเฉพาะ ที่น้อยที่สุด ตกลงยังไง y ก็เป็นจำนวนเฉพาะยัง การที่มันเป็นตัวประกอบเฉพาะแสดงว่ามันต้องเป็นจำนวนเฉพาะด้วย จากประโยคนี้ก็จะได้ว่า y ก็เป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะครับ ทั้งคู่เป็นจำนวนเฉพาะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดู y กันอีกนิดนึง นะลองดู y อีกนิดนึงนะ สังเกต จำนวนนี้เป็นจำนวนคู่ครับ ตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดอ้าวก็ต้องเป็นเลข2อะดิ งั้น y เนี่ยเป็นเลข2แน่นอนเลยครับ ตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดแล้วตอนนี้มันเป็นเลขคู่ด้วยเป็นจำนวนคู่อ่ะ2504เป็นจำนวนคู่ นะ y เป็นตัวประกอบเฉพาะ ที่น้อยที่สุด ของ 2564 ซึ่งเจ้าเนี่ยมันเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดจึงเป็นเลข2ครับ สรุปแหละทั้ง x ทั้ง y เป็นจำนวนเฉพาะ <laughs> ทั้ง x ทั้ง y เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วเขาให้เราหาหรมของ x กับ y อ่ะ ก็หาหรมของจำนวนเฉพาะดิ เนี่ยหาหรมของ x กับ y เนี่ยมันก็จะเหมือนกับอย่างนี้ป่ะ เราไม่จำเป็นต้องรู้ x แล้วก็ได้ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องรู้ x แล้วก็ได้ แล้วจริงๆต่อให้เราแบบไม่รู้ y ก็ยังไม่เป็นไรเลย ก็ในเมื่อมันเป็นจำนวนเฉพาะอ่ะโอเคป่ะเนี่ยเหมือนกับอย่างเงี้ยเนี่ยจำนวนเฉพาะเนี่ยจำนวนเฉพาะจะได้หรมอย่างไร ในเมื่อ x ก็เป็นจำนวนเฉพาะ y ก็เป็นจำนวนเฉพาะ งั้นหรมของ x กับ y ก็คือหรมของจำนวนเฉพาะ2ตัวนะ เจ้านี้ก็จำนวนเฉพาะ อะไรก็ไม่รู้ แล้วเรายังเกียจหามันด้วย คือมันมีความจำเป็นต้องหาหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับถ้าจะหาก็หาได้ไม่ใช่หาไม่ได้นะครับ นี่ก็จำนวนเฉพาะ ก็คือเลข2นะเจ้า y นี่คือเลข2แต่ในเมื่อเป็นการหาหรมของจำนวนเฉพาะปุ๊บหรมได้1เลย อ่ะ เห็นนะครับข้อนี้จริงๆจบแล้วนะครับจบแล้ว ทีนี้เกิดสมมุติว่าสนใจอยากจะรู้ค่าตัว x อ่ะ นะสมมุติว่าเขาไม่ได้ให้เราไปหาหรมของ x กับ y นะเช่นเขาอาจจะให้เราหา x บวก y อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องรู้ทั้ง x ต้องรู้ทั้ง y ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาหาค่า x กันซะหน่อย ครับ จริงข้อนี้จบไปแล้วนะ ถ้าอยากรู้ค่า x ถ้าอยากรู้ค่า x x เป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ 2021 โอ้ 2021 ใครหารมันลงตัวเนาะ แค่คิดก็รู้สึกลำบาก แค่คิดก็รู้สึกลำบากใจละ แต่ถ้าเรานึกไปถึงว่า 2021 เนี่ย มันเกิดมาจากตัวนี้ 2025 ลบ 4 เลขลงท้ายด้วย 5 คูณตัวเองครับเด็กๆลองย้อนนึกไปถึงเลขลงท้ายด้วย 5 คูณตัวเอง ทวนให้ก่อนนิดนึง เช่น 25กำลังสองมันหมายถึง25คูณ25ใช่ป่ะ มันจะลงท้ายด้วย25เสมอเลย แล้วมันเอาเลขหน้า5คูณเลขตัวต่อไป2คูณ3เลขหน้า5คือเลข2 2คูณเลขตัวต่อไป2คูณ3ได้6เอา6ไปเติมข้างหน้า35กำลังสองคือ35คูณ35เลขลงท้ายด้วย5คูณตัวเองมันจะลงท้ายด้วย25เสมอเลย เอาเลขที่อยู่หน้า5คูณเลขตัวต่อไป3คูณ4ก็เป็น12ไปเติมข้างหน้า ดังนั้นเนี่ย45กำลังสองคือ45คูณ45เอาเลขที่อยู่หน้า5คือเลข4คูณเลขตัวต่อไป4คูณ5คือ20ดังนั้นตัวนี้ครับมันก็คือ45กำลังสอง ลบด้วย2กำลังสอง เด็กๆนึกถึงสูตรผลต่างกำลังสองครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง สูตรผลต่างกำลังสอง คือแยกตรงนี้ลงมานะคือดึงตรงนี้ลงมาก่อนนะ คงนึกออกแล้วเด็กๆคงนึกตัวนี้ออกแล้ว เอาละครับ สูตรผลต่างกำลังสองครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มันจะได้หน้า ลบ หลัง คูณกับ หน้า บวกหลัง เห็นไหมครับเนี่ยสูตรผลต่างกำลังสองนะครับ สูตรผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองมันจะแยกออกมาเป็น หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เนี่ยตรงนี้คือหน้าลบหลังครับ แล้วตรงนี้คือหน้าบวกหลังครับ ก็เลยเป็น 43 คูณ 47 ซึ่งสองตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยครับ ดังนั้นกลายเป็นว่าตัวประกอบเฉพาะ ของ 2021 มีอยู่แค่ 2 ตัวเลย คือ 43 กับ 47 ตัวประกอบเฉพาะของมันมีแค่นี้เลย ถ้าถามหาตัวประกอบเฉพาะที่น้อยที่สุดก็คือ 43 ถ้าถามหาตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดก็คือ 47 นะ X เนี่ยเขากำหนดว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุด เพราะฉะนั้น x ซึ่งเท่ากับตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุด ถ้าอยากรู้ x เนาะก็คือแค่นี้ อ่ะ โน้ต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  <laughs> จากการอ่านโจทย์ทำให้เรารู้ว่า x เป็นจำนวนเฉพาะ จากการอ่านโจทย์ทำให้เรารู้ว่า y เป็นจำนวนเฉพาะ แล้ว y เป็น2ด้วย นะครับ งั้นตอนที่หาหรมของ x กับ y มันคือการหาหรมของจำนวนเฉพาะ2ตัว งั้นหรมได้1แค่นั้นจบเลยครับ ไม่ได้ต้องเหนื่อยอะไรเลย ข้อนี้
ขอบคุณ
นะถ้าเอาแค่คำตอบข้อนี้นะแล้วแบบเราไม่ได้สนใจค่า x ค่า y อะไรนะครับนะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ ค่า x ด้วยอ่ะก็โอเค ก็ไล่หาตามที่อธิบายไปเมื่อกี้ สูตรผลต่างกำลังสองครูเคยสอนเด็กๆแล้วนะครับนะ เลื่อนเร็วไปป่ะ